Jelly Quiz เราอยู่กับเกมทายประเทศจากสถานที่ท่องเที่ยวสุดดัง มีทั้งหมด สามสิบ ข้อ ข้อละ สิบ วินาที มาลองดูกันว่าคุณจะได้กี่คะแนน ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเพื่อไม่พลาดเกมใหม่ๆ เริ่มเลย ข้อที่หนึ่ง หอไอเฟล ภาพนี้อยู่ที่ไหนกันนะ ฝรั่งเศส ข้อที่สอง Christ the Redeemer หรือที่เรารู้จักกันในชื่อรูปปั้นพระเยซู คุณคุ้นกันบ้างไหม บราซิล กำแพงนี้ อยู่ที่ไหนกันนะ จีน กำแพงเมืองจีน โคลอสเซียม อิตาลี อืม มีใครยังไม่รู้ไหมว่าพีระมิดอยู่ที่ไหน อียิปต์ ข้อที่หก มาชูปิกชู เปรู ข้อที่เจ็ด วัดร่องขุ่น เดาไม่น่ายากนะข้อนี้ ไทย ข้อที่แปด หอนาฬิกาบิ๊กเบน อังกฤษ ข้อที่เก้า เกาะเชจู เกาหลีใต้ ข้อที่สิบ เปตรา จอร์แดน ข้อที่สิบเอ็ด สโตนเฮนจ์ คุ้นๆกันบ้างไหม อังกฤษ พระบรมมหาราชวัง ไทยธงชาติเด่นมาเชียว ตึกเบิร์จคาลิฟา ตึกที่สูงที่สุดในโลก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สะพานโกลเด้นเกต สหรัฐอเมริกา เทพีเสรีภาพ อืม ข้อนี้โผล่ในหนังหลายเรื่องเลย สหรัฐอเมริกา ข้อที่ สิบหก วัดพระธาตุดอยสุเทพ อยู่จังหวัดไหน เชียงใหม่ ข้อที่ สิบเจ็ด มัสยิดสุลต่านอาเหม็ด ตุรกี ข้อที่ สิบแปด ปราสาทนอยชวานสไตน์ เยอรมนี ข้อที่ สิบเก้า ทัชมาฮาล ที่นี่ก็ดังมากๆเลย อินเดีย ข้อที่ ยี่สิบ สวนเคอร์เคนฮอฟ เนเธอร์แลนด์ น้ำตกไนแองการา อยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเลย วิหารพาเทนอน สถาปัตยกรรมแบบนี้มีอยู่แค่ไม่กี่ที่เท่านั้นแหละ กรีซ ข้อที่ ยี่สิบสาม สะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ ออสเตรเลีย ข้อที่ ยี่สิบสี่ นครวัด กัมพูชา ข้อที่ ยี่สิบห้า น้ำตกวิกตอเรีย อยู่ทั้งซิมบับเวและแซมเบียเลย รูปปั้นเมอร์ไลออน สิงคโปร์ ปราสาทปราก สาธารณรัฐเช็ก ภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น มหาวิหารซากราดาฟามิเลีย สเปน ข้อสุดท้าย แกรนด์แคนยอน สหรัฐอเมริกา ข้อพิเศษที่นี่อยู่ที่ไหนกันนะ ใครรู้บ้างว่าที่นี่มีชื่อเรียกว่าอะไร พิมพ์บอกกันในใต้คอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ